ห้ามตอบตรงคำปริศนาครับ หมวดหมู่แรกอวัยวะภายใน
ตับค่ะ
ปอดครับ
หัวใจค่ะ ไส้ค่ะ ไตค่ะ
เฉลยนะครับผมคำนี้ไส้ติ่ง มีไหมมีไหมถือว่าอันนี้รอดหมวดที่สองนะครับผมผลไม้ที่มีเม็ดเดียว
อะโวคาโดค่ะ
มะม่วงครับ
เงาะลิ้นจี่ค่ะ ทุเรียนค่ะ
ทุเรียน เฉลยนะครับสามสองหนึ่งมะม่วง อ่าออกไปแล้วหนึ่งคน <laughs> ข้อต่อไปนะครับผมสัตว์ที่มีพิษ
Baby crocodile
มันมีพิษเหรอ
ถ้ากัดก็น่าจะตายเนาะ งูหางกระดิ่งค่ะ แมงป่องแมงป่องตะขาบค่ะ
สามสองหนึ่งแมงป่องเฮ้ย ไม่ใช่นะตอนนี้เราเหลือผู้เข้ารอบสามคนนะครับผมเจ้าหญิงดิสนีย์
เอลซ่าค่ะ สโนไวท์ค่ะ ราพันเซลค่ะ
สามสองหนึ่งเอลซ่าเฮ้ย เฮ้ยมีได้ไงวะ เอลซ่าตอนนี้เหลือสองคนสุดท้ายครับข้อต่อไปนะครับผมสมาชิก Lovepotion ครับ
พี่การค่ะ พี่คุณค่ะ
เฉลยนี่ ไม่ไม่มีใครโดนพี่กรณ์
อ้าวคนละห้าร้อย
เอ้ย ข้อตัดสินนะครับผมชื่อประเทศในทวีปเอเชีย
ญี่ปุ่นค่ะ อินเดียค่ะ
เอเชียปะ
เอเชีย
อ๋อโอเคโอเค สามสองหนึ่ง
ไม่มีใครโดน
เจอกันนะ ถ้าได้ห้าร้อยจะเอาไปทำอะไร
อุ้ยเอาไปแบ่งเพื่อนสิ
โอ้ยไปดูไว้ แก๊งไหนที่ว่าแน่ครับผมคอมเมนต์มาเลย